ตึกกูอยู่มั้ง
เนี่ยนี่ถ่ายนี่ไปดีกว่าเดี๋ยวคนมันเยอะ
อุ้ย อันนี้ ถุงสีดำมีอะไรบ้าง
ที่มึงเก็บไว้อะ
เมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาวันที่ สิบหก กรกฎาคม นายวีกิจ มานะโรจน์กิจ นายอำเภอบางละมุง พร้อมพันตำรวจเอกนาวิน สินธุรัตน์ ผู้กำกับการสภ.บางละมุง พันตำรวจโทศุภวัฒน์ ลัทธปรีชา รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสภ.บางละมุง พันตำรวจตรีสุชาติ ดุษฎี สารวัตรป้องกันปราบปรามสภ.บางละมุง ร้อยตำรวจตรีธงธวัช พลละคร รองสารวัตรสืบสวนสภ.บางละมุง พร้อมชุดปราบปรามยาเสพติดสภ.บางละมุง ได้ทำการจับกุมนายพีระเดช อายุ สามสิบสาม ปี อาชีพพ่อค้าขายไก่สด พร้อมของกลางยาบ้า หกหมื่นแปดพัน เม็ด สืบเนื่องมาจากตำรวจปราบปรามยาเสพติดสภ.บางละมุง ได้ทำการสืบทราบว่ามีบุคคลนำยาบ้าล็อตใหญ่เข้ามาขายในพื้นที่อำเภอบางละมุง ซึ่งตำรวจพยายามสะกดรอยตาม จนไปพบรถยนต์ ฮอนด้า ซีวิค สีบรอนซ์เทา แต่ปรากฏว่ารถคันดังกล่าวได้ขับหลบหนีและเกิดคลาดกันบริเวณถนนสาย สามสิบหก พัทยาระยอง ต่อมาตำรวจได้ลงพื้นที่หาข่าว จนสืบทราบว่าบุคคลดังกล่าว คือนายพีระเดช จึงได้ทำการติดต่อล่อซื้อยาบ้าจำนวน สองพัน เม็ด โดยนัดส่งยาบ้ากันที่บริเวณเพิงพัก ร้านขายส้มตำไก่ย่าง เมืองดอกคู ในพื้นที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง โดยนายพีระเดชแจ้งกลับสายล่อซื้อว่าจะแขวนยาบ้าไว้ที่บริเวณเสาภายในร้านส้มตำ เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจไปถึงร้านส้มตำดังกล่าว ก็พบยาบ้าจำนวนดังกล่าวถูกแขวนไว้ที่เสาของร้านส้มตำ และยังพบรถกระบะ ยี่ห้อฟอร์ดสีเทา หมายเลขทะเบียนขอไข่ทอทง หนึ่งแปดห้าหก ระยอง จอดอยู่ใกล้กับร้านส้มตำ และมีพฤติกรรมต้องสงสัย เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้แสดงตัวขอทำการตรวจค้น โดยพบนายพีระเดชนั่งอยู่ภายในรถ เบื้องต้นตรวจสอบภายในรถ พบยาบ้าซุกซ่อนอยู่จำนวน สองหมื่นหกพัน เม็ด ซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับว่าเป็นเจ้าของยาบ้าทั้งหมด ต่อมาตำรวจได้มีการสืบสวนขยายผลไปค้นที่บ้านพักของนายพีระเดช เลขที่ หนึ่งสองศูนย์ หมู่หนึ่ง ตำบลแม่น้ำคู อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยอง พบยาบ้าซุกซ่อนอยู่ภายในบ้านอีกจำนวน สี่หมื่น เม็ด รวมยาบ้าทั้งหมดที่ยึดได้ หกหมื่นแปดพัน เม็ด จากการสอบสวนนายพีระเดชให้การยอมรับสารภาพว่ารับยาบ้าจำนวนดังกล่าวมาจากพื้นที่ภาคเหนือ เพื่อนำมาขายให้กับกลุ่มวัยรุ่น เด็กแว้น และกลุ่มทำงานแรงงานในพื้นที่อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยอง และในอำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี อีกทั้งยอมรับว่าตนเองปัจจุบันเป็นพ่อค้าขายไก่สดในตลาดสดย่านตลาดปลวกแดง และหวังรวยทางลัด จึงได้นำยาบ้ามาขาย โดยทำมานานกว่า หก เดือนแล้ว เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้แจ้งข้อกล่าวหา มียาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่ง ยาบ้า ไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย และนำตัวส่งพนักงานสอบสวน สภ.ปลวกแดง จังหวัดระยอง เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
สามทุ่มครึ่งสามทุ่มปิดร้านก็ แต่เวรคนนี้ก็วางเลย ให้มันให้ลูกค้ามารอรอ เป็นจุดเป็นจุด
อันนี้ตัวยึดได้ที่เขตแหลมฉบังใช่ไหม
เออ
เขตติดต่อกับบางละมุง
อันนี้ปลวกแดงครับ
อ่าปลวกแดงใช่ไหม ลูกค้าที่บางละมุงมีไหม แถวนี้มีไหม
มีก็ก็ปลวกสะเก็ดนะครับ
โอ้สะเก็ดเขตเราเขตชายแดนเรา
ที่เรา ครับผมแต่เขาไม่รู้คือเขาไม่รู้ว่ามาจากไหน เขาไม่รู้ว่าที่ไหนเขามีหน้าที่ นี่เขาจะใส่เป็นถุงเลย
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.